ตุ่นมากระพอยเปิดช่องทางการเติมเกมใหม่นะครับ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจกนะครับ ราคาแบ่งปันกันเล่น พร้อมบริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Cabal ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านั้นก็สามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจกไปเหมือนติดจรวดได้ที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัดนะครับ และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากระพอย สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cabal Mobile ทุกคนนะครับ พบกับผมมิสเตอร์เอ็นเช่นเคยนะครับวันนี้อ่าสำหรับวันนี้ผมก็ไม่ได้มาลงดันนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาเปิดกล่องสุ่มออปชั่นคอสตูปีกนะครับ ก็คือกล่องตัวนี้นะครับ กล่องตัวนี้นะเป็นกล่องสุ่มออปชั่นคอสตูมปีกนะครับ จะเปิด หนึ่งร้อย กล่องเหมือนเดิมนะครับสำหรับอ่า อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ ที่ผมจะเปิดกล่องสุ่มออปชั่นคอสตูมปีกเนาะ อ่า อี พี ที่สองนี้ยับเลยนะครับ หนึ่งร้อย กล่องไม่มีใบดีๆออกมาเลยนะครับ อ่าเจ๊งเลยนะครับ แย่มากเนาะรอบที่สองนะครับ อี พี ที่สองเนาะถือว่าเจ๊งเลยก็ว่าได้นะครับผมก็จะยังไม่ยอมแพ้นะครับใบ penetration ต้องออกมาให้ผมบ้างสักหนึ่งใบนะครับ ผมจะเปิดจนกว่ามันจะได้นะครับ มาดูกันว่าผมจะได้ใบอะไรดีๆบ้างหรือเปล่านะครับ จะมีพวกใบ crit damage ใบ sword amp หรือว่าอ่าใบ penetration มาให้ผมไหมนะครับ ส่วนกล่องนี้นะครับ เราก็สามารถซื้อได้จากตรงนี้เลยนะ อ่า ตรงนี้เลยนะครับ มีขายแล้วนะครับ ไม่ต้องไปซื้อที่ เอ็น พี ซี ให้ยากนะครับหนึ่งกล่องนะครับ ใช้เงิน ห้า เอ็ม แล้วก็ เอ พี หนึ่งร้อย เอ พี ในการซื้อนะครับ เอาง่ายๆเลยก็คือผมลงทุนไปทั้งหมด ห้าร้อย เอ็ม นะครับ หนึ่งร้อย กล่องนะ มาดูกันว่า หนึ่งร้อย กล่องกับเงิน ห้าร้อย เอ็ม นะครับ ถ้าเอา หนึ่งร้อย กล่องไปขายก็น่าจะได้ประมาณ หนึ่งพัน เอ็ม อยู่นะครับ อ่า ผมจะเอาเงิน หนึ่งพัน เอ็ม มาทิ้งหรือเปล่านะครับ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เดี๋ยวผมจะขอเปิดทีละ สิบแล้วกันนะครับ อ่า ไปครับ สิบกล่องแรกครับ อ๋อ มีมาหนึ่งใบนะครับ เดี๋ยวเราคอยลุ้นกันทีเดียวเนาะ ลุ้นตอนสุดท้ายนะครับ หนึ่งใบ มีมาหนึ่งใบเนาะ อ่า สิบ กล่องนี้มาอีกหนึ่งใบนะครับ แต่ว่าไม่ซ้ำกันเนาะ ยังได้ลุ้นอยู่นะครับ ปกติถ้าเกิดมันซ้ำอ่ะ มันชอบจะเป็นใบที่ไม่ค่อยมีราคานะครับ ก็จะลุ้นไม่ให้มันซ้ำกันก่อนเนาะ อ่า สิบกล่องที่สาม อ่า มาอีกหนึ่งใบครับ มีซ้ำมาแล้วนะครับ อ่า ไปต่อครับ เปิดทีละสิบไปเนาะ มาอีกหนึ่งใบนะครับ อันนี้ไม่ซ้ำ ไปกันแบบรวดเร็ว ไปกันแบบรวดเร็ว มาอีกสามใบแต่ก็มีซ้ำมาด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ซ้ำอีกหนึ่งเนาะ โอ้โห อันนี้ไม่มาสักใบ <laughs> โอ้โห ผมไปครับ อันนี้มาอีกสี่ใบ แล้วก็ซ้ำกันนะครับ มีซ้ำกันด้วยเนาะ โอเค ไม่เป็นไร ไปต่อครับ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันตอนสุดท้ายเนาะ อีกสิบกล่องนะครับ มาอีกหนึ่งใบนะครับ ซ้ำกันเพียบเลยนะครับ อืม ไอ้สามใบที่ ไอ้สามใบนี้เป็นเพเนสามใบได้ไหมนะ โอ้โห เกิดครับ มาอีกสองนะครับ ซ้ำกัน ซ้ำกันเพียบเลยนะครับ มาสิบกล่องสุดท้ายนะครับ มาอีกหนึ่งใบนะครับ ก็ซ้ำกับเพื่อนอีกนะครับ โอเค จบแล้วนะ มีสองใบอยู่ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะ มาเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะครับ มาดูว่าจะได้ใบ Penetration สักใบไหมนะครับ จะคุ้มกันหรือเปล่า กับเงินที่ลงทุนไปทั้งหมด ห้าร้อย เอ็ม นะครับ อันนี้ใบ Ignore Damage Reduction นะครับ สองใบนะ ใบนี้ใบ Random นะครับ <laughs> Random สองใบนะครับ อ่า ไปดูหน้านี้ อ่าอันนี้สามใบจะเป็นอะไรเอ่ย Accuracy นะครับ ส่วนใบนี้ Defense นะครับ สามใบ โอ้โห นี่ อี พี ที่สามแล้วนะ จะไม่ยอมออกให้ผมจริงๆนะครับ ใบ Penetration เนี่ย อันนี้ใบ เอช พี นะครับ สี่ใบ โอเคมา เหลือใบสุดท้ายแล้ว ที่ไม่ซ้ำเพื่อนนะครับ ขอให้เป็น Penetration แล้วกัน โอเค ไปดูใบที่สี่กันครับ ใบ Damage Reduction โอ้โห พระเจ้าช่วย หนึ่งร้อยกล่องผมนะครับ กับเงิน ห้าร้อย เอ็ม ไม่มีใบอะไรออกเลยนะครับ ออกยากมาก ออกยากจริงๆ อี พี ที่สามแล้วก็ยังไม่ให้ผมนะครับ มันต้องมีอีกไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรา แล้วก็ได้ขนอันนี้นะครับ อ่า ได้ขนนี้มา แปดสิบห้า อัน โอเค เดี๋ยวเราไปตั้งขายกันเนาะว่าจะได้ทั้งหมดกี่ M นะครับ กับเงินที่ลงทุนไปทั้งหมด ห้าร้อย เอ็ม นะ Ignore Damage Reduction นะครับ อันนี้สองใบได้ สี่สิบ เอ็ม นะครับ สี่สิบ เอ็ม ขายครับ ส่วนใบนี้ใบ Random นะครับ ขายได้ หนึ่งร้อยเจ็ด เอ็ม นะครับ หักภาษีแล้ว อ่ามาถึงใบนี้ accuracy นะครับ ขายได้ทั้งหมด ห้าสิบ เอ็ม นะครับหักภาษีแล้ว อ่าส่วนใบ Defense นะครับสามใบ ได้ เก้า เอ็ม นะครับหักภาษีแล้วขายไปครับ อ่านี้ใบ เอช พี นะครับสี่ใบ หักภาษีแล้วได้ ยี่สิบเก้า เอ็ม นะครับอ่าครับ แล้วก็อันนี้ Damage Reduction นะครับ หักภาษีแล้วได้ สิบเจ็ด เอ็ม นะครับ หักภาษีแล้วได้ สิบเจ็ด เอ็ม นะ อ่าผมลืมอันนี้อีกอันนึงนะครับอ่าอันนี้อีกอันนึงเนาะ เป็นขนนี้นะครับเป็นวัตถุดิบนะครับในการทำเจาะเนาะ ก็มีทั้งหมดแปดสิบห้าอันนะครับ ตั้งขายไปครับตอนนี้ ได้ ห้าสิบ เอ็ม นะครับ อ่าขนนี้ ห้าสิบ เอ็ม นะครับก็โอเคตั้งขายไปครับ อ่าของที่ผมได้ก็ตั้งขายไปหมดแล้วเนาะก็ได้ตามนั้นนะครับเดี๋ยวผมมาทำสรุปให้ดูแล้วกันนะครับว่าผมได้ทั้งหมดกี่ เอ็ม นะครับในการลงทุนไปทั้งหมด ห้าร้อย เอ็ม เนาะ อ่าโอเคนะครับของที่ผมขายได้ทั้งหมดก็ได้อ่าเท่านี้นะครับ ได้น้อยมากนะครับใบดีๆไม่ออกเลยนะครับใบ crit damage ใบ sword amp ใบ magic amp ใบ penetration ไม่มาเลยนะครับสำหรับหนึ่งร้อยกล่องนี้ อ่าแล้วก็ต้นทุนที่ใช้ในการซื้อนะครับซื้อกล่องเนาะก็หมดไปทั้งหมด ห้าร้อย เอ็ม นะครับพอหักกับของที่ขายได้เมื่อกี้นะครับก็ อ่าขาดทุนนะครับ ผมเลยยอมจริงๆนะครับ อี พี ที่สามแล้วเนาะยังไม่มีใบดีๆออกมาเลยนะครับออกยากมากนะครับเพื่อนๆ เปิดกันเยอะไหมนะครับเคยได้ใบดีๆกันไหม ส่วนผมจะยังไม่ยอมแพ้นะ ผมจะเก็บกล่องนี้ต่อแล้วก็จะเอาใบ penetration ให้ได้นะครับ สำหรับอ่า อี พี ที่สามนี้นะครับหนึ่งร้อยกล่องก็ยังไม่มีใบดีๆออกมานะครับแถมขาดทุนอีกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับในการเปิดกล่องสุ่มออปชั่นคอสตูมปีกเนาะ ก็ถือว่าใบดีๆออกค่อนข้างยากนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเปิดกล่องในคลิปหน้าด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really